สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน ขนมจีนป่าน้ำยาป่านะคะ ใส่ตีนไก่นะคะ ไม่นะคะ ก็คือเอาออกมาแค่ตีนเดียวนะคะ เพราะว่าเกรงใจฝรั่งเขา <laughs> ฝรั่งเขาเห็นมากมันไม่ดี เอามาทีละตีนไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีกินกับผักเสี้ยนดองแทนแทนแทนผักเสี้ยนดองที่เราดองไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่งดองนะคะ หืมชอบมากนี่ ปลาร้าดอง ดองแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ มันเปรี้ยวแล้วเราก็เอาน้ำออกนะคะ แล้วก็ไปกินใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะ นี่ ผักเสี้ยนดองกินกับอะไรก็อร่อย มาค่ะ มาทานด้วยกันยั่วๆจ้า <laughs> ยั่วๆจ้า เอาออกมาตีนเดียวก่อน เดี๋ยวเกรงใจฝรั่ง ฝรั่งเขามองอยู่เขาขี้เดียดที่เขาขี้เดียดตีนไก่เนาะ เราก็ต้อง เราก็ต้องเอาออกมาทีละนิดนะคะ เอาออกมายั่วทีละนิด หืม ผักดอง <laughs> เขาลูกกระตา หืม ผักดองเขาบอก มันกรอบอร่อยมาก ผักเสี้ยนฝรั่งดองนะคะ หืม มันกรอบอร่อยมาก คิดถึงปลาแห้ง คิดถึงปลาแห้งบ้านเราเลย ปลาแห้ง แล้วก็ปลาร้าสับ โอ้ย แซ่บๆ อือหือ อือหือ อร่อยมากเลย กินไปมือสั่นไป เป็นคนชอบผักดองนะคะ กินก็ไม่ค่อยเบื่อเลย เป็นคนกินผักดองไม่เคยเบื่อเลย กินได้ทุกวันตลอดเวลา ไม่รู้เป็นไร เข้าแต่ลูกตา โอ้อร่อยมาก อืม มันยืดมาก บางคนกินผักดองเยอะๆแล้ว ท้องเสียนะคะ แต่ระดาไม่เคย ระดาเป็นคนทานหนักมาก กินเยอะขนาดไหนก็ไม่ไม่ท้องไม่เสีย คือเป็นคนชอบอ่ะคือชอบกิน อยู่ที่ประเทศไทยนะ ให้แม่ทำให้ให้กินให้แม่ทำให้กินอ่ะบ่อยมากนะคะแล้วก็ให้พี่สาวซื้อมาจากตลาดก็เยอะมากคือสั่งอย่างเดียวคือ ผักดอง อร่อยมาก ยิ่งกินก้านมันอร่อยมากเลย หืม แซ่บๆจ้า ยั่วๆจ้า ยั่วไม่ไหวแล้วจ้ากินไปน้ำลายไหลไป หมดแล้วหมดแล้วเติมอีกก่อน เติมเยอะๆชอบกิน ดองไปเยอะมาก อันเก่ายังไม่หมดนะคะ อันเก่ายังไม่หมด แต่ไปเก็บมาดองใหม่อีก เพราะเดี๋ยวมันหมดหน้า เดี๋ยวมันต้นมันใหญ่มันสูงแล้วมันจะเก็บไม่ได้นะคะ เก็บมาดองไม่ได้ เราต้องเก็บมาดองตอนที่มันยัง ยังต้นยังไม่สูงมาก ยังต้นอ่อนๆอยู่เนาะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาด ไม่มีผักกินกับ แต่ก็ยังมีดีที่มีแตงกวา มีแตงกวากับผักเสี้ยนฝรั่งดอง แซ่บมาก อืมผมนี่หรอสุดยอด กระเด็นใส่เสื้อ ก้านมันกรอบมากเลยค่ะทุกคน อืมเด็ดอืม ก้านมันกรอบมาก อันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะ กินตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงสามสิบห้า เอา ทำขนมจีนน้ำยานะคะ ก็ทำไว้เยอะๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาอุ่นกิน ถ้าทำ ถ้าทำอย่างเงี้ย มันจะประหยัดเวลาของเราไปทำอย่างอื่น คือเวฟกิน พออยากกินก็ เอาออกใช้กล่องมาเวฟกินอย่างเนี้ย อืม แซ่บมาก อ่ะ ผักเสี้ยนดองมาอร่อยจริงๆนะ ไม่ได้โม้ สุดยอด แซ่บมาก สุดยอด ของการกินเร็ว หิวจัด หิวมาก ใครเคยเป็นบ้างแบบหิวมากแล้วแบบกินไปมือสั่นไปอ่ะยิ่งยิ่งเจอของเราชอบอ่ะยิ่งแบบ อือกินแบบมือสั่นอ่ะ ใครเคยเป็นบ้างต้องเป็นแหละเป็นทุกคนแหละ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณที่เข้าทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย